ที่ถืออยู่นอกประเทศเอาเงินริงกิตมาขายคืนรัฐบาลกลางมาเลเซียภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงถ้าบน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วจะไม่รับซื้อก็เท่ากับปิดประเทศ ผมยังจำได้วันนั้น ซี เอ็น เอ็น ออกข่าวด่ามาเลเซีย Wall Street ลงบทความด่ามาเลเซีย หนังสือพิมพ์ The Nation ของคุณสุทธิชัยหยุ่นก็ลงบทความด่ามาเลเซีย Financial Times ของอังกฤษด่ามาเลเซีย พี่น้องพันธมิตรครับและท่านผู้ชม มีแต่ผู้จัดการของพวกเรา ที่ชมมาเลเซีย ว่าทำถูกต้องแล้ว ทำถูกต้องแล้วที่ต้องปกป้องตัวเราเองก่อน ไปเปิดประเทศให้มันเข้ามาปู้ยี่ปู้ยำ ได้ยังไงแล้วไอ้คนที่เข้ามาปู้ยี่ปู้ยำก็คือไอ้จอร์จซอโรส ซึ่งในจอร์จซอโรสนั้นก็คือตัวละครอีกตัวละครหนึ่งที่มีเจตนามุ่งมั่นที่จะล้มสถาบันกษัตริย์เช่นกันและเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนี่โหมโรงเท่านั้นเองนะ ตอนแรกนี่แค่โหมโรงนะพี่น้อง เพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ชัดว่า ในขณะนี้ถ้าอันวาร์ อิบราฮิม มีโอกาสกลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่งเนี่ยอเมริกาจะมีความสุข เวียดนามต้องพึ่งอเมริกาเพราะว่าต้องใช้อเมริกามาคานอำนาจจีน เขมร ไม่มีความหมายเพราะเขมรนี้เป็นลูกไล่ของเวียดนามอยู่แล้ว ประเทศลาวเล็กจนเกินไปไม่มีความสำคัญไม่มีแหล่งพลังงานนอกจากแหล่งพลังงานน้ำในทางเขื่อน พม่าอเมริกาเข้าไปแล้ว ฮ่า เหลือประเทศไทย เหลือแค่ประเทศไทย เหลือแค่ประเทศไทยที่อเมริกาต้องเข้ามายึดให้เบ็ดเสร็จ คำว่ายึดคือยึดทางเศรษฐกิจ ยึดทางนโยบาย พี่น้องครับ ภาพรวมของทั้งหมด จีนก็ยังเป็นอะไรบางอย่างที่เป็นหนามยอกอกอเมริกาอยู่ อเมริกาไม่ต้องการคบจีนอย่างเท่าเทียมกันอเมริกาต้องการจะมีอำนาจเหนือจีนแต่จีนไม่ยอม เพราะจีนเขาก็ถือว่านี่คือ ขอบขันธสีมาของเขาที่เขามีอิทธิพล อเมริกาจับมืออินเดียเรียบร้อยแล้ว จีนจับมือปากีสถาน วันนี้อเมริกาก็เริ่มแทรกเข้าไปในปากีสถาน เพื่อแย่งปากีสถานออกมาจากจีน เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเขาได้อินเดียเขาได้ปากีสถานเขาได้เวียดนามเขาได้เขมร เขาได้ญี่ปุ่นเขาได้เกาหลี เขาได้มาเลเซียเขาได้อินโดนีเซียเขาได้ไทยเท่ากับเขาปิดล้อมจีนหมดเลย พี่น้องเริ่มเห็นหรือยัง เขาจะปิดล้อมจีนด้วยการเขาได้อินเดีย บังกลาเทศไม่มีความหมายเขาได้พม่า เขาได้ไทยเขาได้เวียดนามซึ่งได้เขมร เป็นของแถม เขาได้มาเลเซียและเขาได้อินโดนีเซียญี่ปุ่นเป็นของเขาเกาหลีใต้เป็นของเขาเห็นหรือยังพี่น้อง โชคยังดีที่ไต้หวัน ที่นายหม่าอิงจิ๋วพรรคก๊กมินตั๋ง ซึ่งมีนโยบายจะปรองดองกับจีนได้รับเลือกกลับเข้าเป็นประธานาธิบดีครั้งหนึ่ง ถ้าไม่เช่นนั้นเป็นฝ่ายตรงกันข้ามซึ่งต้องการจะแยกไต้หวันเป็นเอกราชจากจีน อเมริกาก็จะยิ้มแล้วก็เข้ามาแทรกแซงสร้างความตึงเครียดในช่องแคบไต้หวันตรงนี้ พี่น้องเห็นภาพแล้วใช่ไหมฮะ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งแล้วมาตอนที่สอง แล้วพี่น้องจะเริ่มเข้าใจอะไรอีกเยอะเลย